ข่าวดี เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี
โซ่
เขียนให้ดี
โซ่ให้เขียนข้างใน
โอเค
ห่วย เดี๋ยวพังอีกอะ ถ้าเละโกรธนะ โกรธจริงจังด้วย
ถ้าไม่เละอ่ะ
ถ้าไม่เละก็ไม่โกรธ
ถ้า double เละอ่ะ
โคตรโกรธ
ถ้าไม่ double เละอ่ะ
ก็ไม่โกรธ
ขอสีแดงหน่อย
เดี๋ยวพี่ไอ้นุ่น
ไม่เป็นไร
ใช่เขาเสียดายอ่ะวะ เรื่องของเขาอ่ะ แต่ถ้าไอเนี้ย ไม่ยอม
คงมาเขา ยิ้มอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยิ้มเลยโซ่
ไม่สามารถเน็ต นินจาสีดาวเรียกเงินไง
แม่ โซ่
นินจา
ถุงเท้าก็เปื้อนสิ
เอาเหรอจะดึงออกให้
เอ้า
ข้างในออกไง
แล้วโซ่ไปเทงทำไม
เอาเหรอเดี๋ยวมันเปื้อนรองเท้า
เออช่างมันเถอะ คุยกับเด็ก
พี่จะไปเขียนที่พื้นยังไงแล้วเวลาเดินไปมันไม่เปื้อนหรอ
มันเปื้อนหรอก มันเดี๋ยวมันก็แห้ง
เป็นอะไรเป็นกิ๊บหนีบผมวะ
อือฮึ
หรือว่าที่คาด
เป็นกีฟ เนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยใส่ในชีวิตนี่แหละไม่เคย
เน็ต สวยอ่ะ
โทษ ทำไปเถอะทำ
นี่เดี๋ยวทำเป็นสามชั้น
อะไรนะ
ทำรองเท้าในเป็นสามชั้นไง
ทำชั้นอะไร
ปกติมีดำแดงไหมมันจะเป็นดำแดงน้ำเงิน
มันจะดูดีนะ เละชัวร์งานนี้